สวัสดีค่ะ พบกับข่าวต้นชั่วโมง DMC News ในเวลาเช้านี้ค่ะ คณะศิษยานุศิษย์วัดป่าเลไลวรวิหาร จังหวัดสุพรรณบุรี ได้จัดพิธีมุทิตาสักการะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ให้พระเทพสุวรรณโมลี เป็นพระราชาคณะชั้นธรรม ในราชทินานามที่พระธรรมพุทธิมงคลค่ะ เมื่อวันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 ณ ศาลาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วัดป่าเลไลวรวิหาร จังหวัดสุพรรณบุรี ได้จัดพิธีมุทิตาสักการะ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ให้พระเทพสุวรรณโมลี เจ้าอาวาสวัดป่าเลไลวรวิหาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นพระราชาคณะชั้นธรรม ในราชทินานามที่พระธรรมพุทธิมงคล เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 84 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เมื่อวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 เป็นกรณีพิเศษ ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ในพระบรมมหาราชวังที่ผ่านมาสำหรับพิธีมุทิตาสักการะในครั้งนี้ ได้มีพระพรหมวชิรญาณ เจ้าอาวาสวัดยานนาวา กรรมการมหาเถรสมาคม พระพรหมเมธี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์ กรรมการมหาเถรสมาคม พระพรหมเวที เจ้าคณะภาค 15 พระเถรานุเถระ พระสังฆาธิการในจังหวัดสุพรรณบุรี คณะสงฆ์วัดพระธรรมกาย คณะสงฆ์ในจังหวัดใกล้เคียง พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน คณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกาย ร่วมมุทิตาสักการะในครั้งนี้ และว่าที่ร้อยตรีสุภีพัฒน์จองพาณิชย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นผู้อ่านสัญญาบัตร พระธรรมพุทธิมงคล นับว่าเป็นพระมหาเถระที่มีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นด้านการปกครอง ด้านการศึกษา ด้านศาสนาสงเคราะห์ และด้านการเผยแผ่ ทุกศาสนกิจของพระธรรมพุทธิมงคล ล้วนเกิดขึ้นด้วยวิริยะอุตสาหะ และเปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรม ที่พุทธบริษัทสี่น้อมนำไปเป็นแบบอย่างได้เป็นอย่างดี พระธรรมพุทธิมงคล ได้รับการสถาปนาเป็นพระราชาคณะครั้งแรก ในปีพุทธศักราช 2516 ที่ชั้นสามัญในราชทินนามที่พระสิรินันทเมธี ในปีพุทธศักราช 2539 ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราช ในราชทินนามที่พระราชปริยัติสุธี ในปีพุทธศักราช 2551 ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ในราชทินนามที่พระเทพสุวรรณโมลี และในปีพุทธศักราช 2559 ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นธรรม ในราชทินนามที่พระธรรมพุทธิมงคลค่ะ